สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามกับผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็มาอยู่กับช่องบ่าวน้ำมนต์ กับ เอ็ม หนึ่งร้อยแปด นะครับคูโบต้าหนึ่งร้อยแปดแรงม้านะครับ พี่ใหญ่ของทีมงาน อยู่กับพลกับคนเดิมครับบ่าวขมอด อันนี้ก็มาไถผานสามครับกับแปลงกู้มันออก ที่จริงกับ บ่ทันได้อยากกู้หรอกครับ เพราะว่า ราคามันมันดีแล้วก็ ถืกร้อยนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องกู้ เลยเอาผานสามมาไถครับ แต่ว่าก็ไถบ่เข้าปานใดหรอกครับ เพราะว่ามัน แก่นครับ ว่าแปลงนี้เป็นดินเหนียวนะครับ เพราะ พอตกหน้าฝนมานี่ไถไถไปนี่จะเป็น จะเป็นตมเลยครับ พอ ฝนบ่ตกมาเพิ่นก็แก่นบัดทีนี้ ถึงแก่นถึงแห้งนะครับ ไถไปนี่ไงกุ๊บ แล่นเร็วก็บ่ได้นะครับ คันแล่นเร็วผานเขาสิลอยขึ้น เดี๋ยวสิไถบ่เข้า ก็ต้องค่อยๆเลี่ยงคันเร่งไปประมาณนี้แหละครับ อาจจะเห็นคลิปช่องบ่าวน้ำมนต์ลงบ่ต่อเนื่องนะครับ ก็คือว่า ปกติคำมอดเขาจะไปผู้เดียวนะครับ บ่าวน้ำมนต์บ่ได้ไปนำก็เลยบ่มีผู้ใดถ่าย หรือบางเที่ย ไปเปลี่ยนกันขับจั่งซี้ไป ไปผู้ละเที่ยวก็บ่มีคนขับให้ถ่ายนะครับ แล้วก็ หลักๆเลยก็คือรถ รถของบ่าวน้ำมนต์นี่ก็คือเฮ็ดแต่ของเจ้าของ บ่รับจ้างนะครับ ถ้ารับจ้างก็คือต้องอิงราคากลางจากโรงงานน้ำตาลนะครับ บ่ว่าสิเป็นผานพวนหรือผานบุกเบิก ต้องอิงราคานั้นนะครับ ครับ ราคาปกติแบบ ทั่วไปที่เพิ่นไถกัน คือบ่าวน้ำมนต์บ่เฮ็ดนะครับ เพราะว่าเฮ็ดออกมามันก็บ่คุ้ม เพราะว่าอย่าลืมว่าเราซื้อซื้อรถมามีมีทั้งค่างวด มี มีทั้งค่าสึกหรอ ค่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ค่าเช็คระยะนะครับ หลายๆอย่าง ถ้ามาไถถูกๆก็บ่คุ้มครับ ได้งานซื่อๆแต่ว่าบ่ได้เงินนะครับ เพราะว่าราคาไร่ละสองร้อยห้าสิบนี่บ่าวน้ำมนต์ไถมาตั้งแต่สมัย เป็นบ่าวแว้งนะครับ ตั้งแต่ยี่สิบปีที่แล้ว ปัจจุบันนี้สมควรจะขึ้นราคาได้แล้วนะครับ เพราะว่าราคาน้ำมันก็แพงขึ้น แต่ซุมื้อนี้รถหลาย พากันดั้มงานนะครับ ดั้มราคากัน กะ ผู้ใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดครับ แต่ว่าบ่าวน้ำมนต์ก็บ่เฮ็ดดอกครับ <laughs> ก็ไถราคาอิงราคาโรงงานน้ำตาลอย่างเดียวนะครับ ผู้ใดอยากจ้างผู้ใดอยากหยังก็ เฮ็ดให้คือจั่งนาเจ้าของเฮ็ดให้คือให้เจ้าของครับ ไถไถให้ดีเลยล่ะ แต่ต้องอิงราคากลางจากโรงงานน้ำตาลนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ